ทีนี้ลองดูว่า เอ๊ะ เรารากเนี่ยมันมี พัฒนาการวิวัฒนาการตั้งแต่ตอนเด็กๆจนโตขึ้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจะเริ่มจากรากแรกเกิดนะคะคำว่ารากแรกเกิดนะคะคือ radicle นะคะ radicle เนาะ นะคะ radicle นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะเขียนว่า radicle นะคะ นะ รากแรกเกิดอยู่ตรงไหนนะคะ ให้นักเรียนนึกถึงเมล็ดพันธุ์เนาะ แล้วจังหวะที่เขา เจริญเติบโตออกมา อันแรกนะคะ ส่วนแรกนะคะนะคือราก ซึ่งรากอันเนี้ย เกิดมาตอนแรกเกิดเลยนะ เขาก็เลยเรียกว่ารากแรกเกิดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นรากที่ขนาดค่อนข้างเล็กนะคะ นะแต่ว่าออกมาเจอโลกภายนอกเป็นคนแรกนะคะ เรียกว่ารากแรกเกิดนะคะ ทีนี้รากแรกเกิดนะคะ เขาจะพัฒนาไปเป็น primary root นะคะ หรือ tap root นะคะนะ primary root กับ tap root คืออันเดียวกันนะคะ นะ นักเรียนลองดูชื่อนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะว่าถ้ามีคำว่าปฐมภูมิแปลว่าขั้นที่1ถูกไหม อันนี้เป็นรากขั้นที่1นะคะ ก็คือเป็นรากขั้นที่1ก็คือเจริญมาจากรากแรกเกิดแล้ว ก็คือเราโตแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการเจริญขั้นที่1อยู่นะคะ อันนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นรากแก้วนะคะ หรือ tap root นั่นเองนะคะนะนักเรียนลองดูภาพอันนี้ก็ได้นะคะ พอเขาเจริญไปเนี่ยนะคะ เนาะอัน เบอร์1ตรงนี้นะคะคือ radicle รากแรกเกิดถูกไหม แต่พอเขาเจริญเพิ่มเติมขึ้นอันนี้นะคะ ก็จะเป็น primary root นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะนะรากเนี่ยเขา ไม่ใช่ว่ามีแค่เจริญลงไปตรงๆอย่างเดียวเนาะเขาจะมีการแตกแขนงนะคะ อย่างเช่นภาพนี้เขาก็จะมีการแตกแขนงออกด้านข้างเห็นไหม แตกแขนงออกด้านข้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะได้ เป็นคำว่ารากทุติยภูมิรากขั้นที่2ถูกไหม แต่ปกติเขาจะไม่ค่อยใช้คำว่ารากขั้นที่1ขั้นที่2นะคะ เขาจะใช้เป็นภาษาอังกฤษไปเลยเนาะ หรือไม่ก็ใช้คำว่าปฐมภูมิทุติยภูมินะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เนาะ รากทุติยภูมินะคะ เราจะอาจจะเรียกว่ารากแขนงก็ได้นะคะ lateral root นักเรียนจำคำว่า lateral ได้ไหม เราเคยเจอคำนี้แล้วตอนที่เรียนเนื้อเยื่อเจริญนะคะ มันจะมี เนื้อเยื่อพืช เนื้อเยื่อเจริญอันนึงนะคะ ที่ชื่อว่า lateral meristem ใช่ไหม เดี๋ยวแอบเขียนให้นะคะ ที่เราเคยเจอนะคะ คือคำว่า lateral meristem นะคะ นะซึ่งอันนี้อาจจะเรียกว่าแคมเบียมก็ได้นะคะ จำได้หรือยัง lateral แปลว่าด้านข้างนะคะฉะนั้นอันนี้นะคะรากแขนงเนี่ยนะคะรากแขนงมันคือรากด้านข้างนะคะเนาะก็คือสีน้ำเงินที่ครูชี้ออกมาด้านข้างนี้นะคะ เนาะอันนี้นะคะก็จะเป็นรากด้านข้างนะคะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการ เจอกับดินนะคะจะได้ดูดน้ำและแร่ธาตุหรือว่ายึดเกาะกับดินได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นะคะเพิ่มเติมอีกนะคะนักเรียนลองสังเกตนะคะเขาจะไม่ได้มีแค่รากปฐมภูมิเขาจะไม่ได้มีแค่รากทุติยภูมินะคะแต่เขาจะมีแบบเป็นเส้นๆฝอยๆอันเล็กๆเนี่ยค่ะ นะคะด้วยนะคะเส้นๆนี้นะคะเราเรียกว่าเจอไหม root hair นะคะ นะ เส้นๆเนี่ยที่ออกมาตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นโครงสร้างที่เป็นองค์ประกอบภายในรากอีกทีเนาะไม่ใช่โครงสร้างของรากแบบว่ายิ่งใหญ่นะคะ เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ามันเกิดจากเนื้อเยื่อชั้นไหนนะมีใครจำได้คะตอบมาได้เลยนะคะ เนาะก็จะมี root hair cell นะคะอันนี้เป็นขนรากนะคะขนราก นะคะนักเรียนสังเกตนะ ถ้าเป็น primary root นะคะ primary root นะคะมีขนรากไหม primary root ดูจากรูปเลยค่ะ มีนะคะ lateral root ค่ะส่วนข้างนี้ มีขนรากไหม มีนะคะขนรากจะพบในรากแรกเกิดก็พบนะคะรากปฐมภูมิก็พบนะรากทุติยภูมิก็พบนะคะก็คือถ้าเป็นขนรากมันจะพบในรากทุกๆชนิด